สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับคันนี้วัยรุ่นจิโกเมกัน Harley Davidson SPORTSTER 48 ค่ะสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2019 สีเทาลัมโบ มีชื่อสี Industrial Gray นะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะลูกค้า 19,435 ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson SPORTSTER 48 ปี 2019 คันนี้นะคะลูกค้า สเปคค่ะ ก็เป็นสเปค MLY นะคะ เป็นตัวประกอบไทยค่ะ เป็นรถที่ผลิตเดือน 1 ปี 19 นะคะ โมเดล XL 1200X ค่ะ Factory HDMC Thailand เครื่องยนต์ 1,202 ซีซีนะคะ ตัวรถเป็นสีเดิมโรงงานเลยค่ะ เป็นสีเทาลัมโบ เป็นสีเงานะคะ มีชื่อสี Industrial Gray ค่ะ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังจะเป็นสีดำเงาล้วนนะคะ ไม่มีลวดลายนะคะ สำหรับของแต่งค่ะ คันนี้นะคะท่อ 2 ออก 1 เป็นของ F Performance ค่ะสำหรับท่อตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็จะไม่ได้ดังลั่นไม่ได้โวยวายนะคะ นุ่มๆ ทุ้มๆ ค่ะ มาเป็นลูกๆค่ะ เสียงเพราะมากๆเลยนะคะ กลองเป็น Screaming Eagle ค่ะ จูนกล่อง Screaming Eagle เช่นเดียวกันนะคะสำหรับโม่งก็เป็นโม่งของ HD นะคะโม่งหล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาค่ะ ตุ๊กตา HD บวกกับแฮนด์นะคะ สูงรวมกัน14 10 นิ้วนะคะลูกค้า ปลอกแฮนด์เป็น RSD ค่ะ หรือว่า Roland Sand Design ฝาถังน้ำมันเป็น Arlen Ness นะคะ เบาะตอนเดียวยาวค่ะ Club Style นะคะ พักเท้า Club Style ค่ะ ฝา Derby Timer เป็นของ HD พักเท้าคนซ้อนมีมาเรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าเปลี่ยนมาแล้วด้วยค่ะ คันนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED นะคะหล่อๆเลยค่ะ น้องเทาลัมโบนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ ฝาเดอร์บี้นะคะ นี่เลยค่ะเป็น HD สายหัวเทียนสีส้ม Screaming Eagle นะคะ รถสวยค่ะลูกค้า สำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงไว้ให้ใน description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมนะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ